ชื่ออะไรคะ นิกนี่ไง ฟันบนไปไหนหมดฉัน กินลูกอมเยอะนี่หนูขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าหนูก็ต้องเก่งถูกไหมคะนิกเห็นพี่กวางเต้นหนูเอาให้แรงๆกว่าพี่กวางเลยนะพร้อมแล้ว เพลงมา เดี๋ยว นิกคะ ก่อนมาแม่หนูให้หนูดมกาวมาไหมลูก หนูเต้นเหมือนคนเมากาวมากเลยนี่นา สนุกมากพี่ให้ทั้งสองคนเลย นี่ค่ะ เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ข้อเดียว ต้องใส่เลย ถอดเสื้อออกก่อนลูก ทำไมอ่ะ อยากได้แล้วเหรอ พี่ไม่ให้ช็อปพี่ไม่ให้ถอดหรอกเสื้อดีนี่ไงอิซูซูดีแม็กซ์แต่ว่าเดี๋ยวมอบเสื้อให้นะคะขอเสียงปรบมือให้คนเก่งคนนี้ด้วยค่ะ พี่หวังว่าการมอบเสื้อของพี่ในวันนี้ จะทำให้ชีวิตของหนูหลังจากนี้เปลี่ยนไปค่ะ พี่หวังว่าเสื้อตัวนี้ จะเป็นเสื้อที่ทำให้หนูมีแรงบันดาลใจในการเต้น หลังจากนี้ค่ะ น้องไปเต้นที่ไหนน้องอย่าอาย เกาะกลางถนน หน้าห้าง ตรงศาลพระภูมิ หลังรถ ถ้าหนูใส่เสื้อตัวนี้รับรองค่ะ หนูจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเพราะว่าหนู ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพี่แล้ว นั่นคือศรีธัญญาแฟมิลี่ คนสติดีๆเขาไม่เต้นแบบนี้กัน พี่ขอมอบเสื้อตัวนี้ให้หนูค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไม่ได้เป็นคนเอาหน้านะคะ กล้องไหนคะ ถ่ายเลยค่ะ หนูให้เสื้อน้องค่ะใช่ ความจริง หนูอยากให้ตังค์น้องด้วย เพราะว่าน้องเต้นดีเหลือเกิน อยากให้น้องสัก200ท่านคะ มีให้ยืมสัก200ไหมคะ เอาไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มานะคะงั้นเอาไปแต่เสื้อแล้วค่ะ นอกจากเสื้อแล้วอะไรคะคุณเวฟ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้เป็นวันแห่ง คุณค่านี่คือ20 ปีปั่นด้วยรัก นอกจากเสื้อของเป็กกี้แล้ว เป็กกี้ยังมีถุง จากทิสโก้ ออโต้แคสวันนี้ใครซื้อรถค่ะสามารถกู้กับทิสโก้ได้เลย ถึงท่านเสียชีวิตทิสโก้ก็จะตามไปทวงกับญาติท่านค่ะ นะคะจนกว่าจะผ่อนหมดนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ มองตาไม่กระพริบเลย พี่เป๊กขออนุญาตค่ะ ใส่ให้เลยนะ ดีไหม พี่เป๊กขาไปปรับพี่เป๊กขาไปปรับไมค์หน่อย และนอกจากเสื้อของเป๊กแล้วค่ะเป๊กยังมี นี่ค่ะ ถุงอเนกประสงค์นะคะจากทิสโก้ ออโต้แคสสะพายไว้ลูก และตำแหน่งนี้ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินยังไม่หมดค่ะและนี่คือกระปุกกระบอกน้ำนะคะ สำหรับนักจักรยานใครที่ชอบปั่นนะคะไม่ว่าจะปั่นในห้องน้ำปั่นในห้องนอนนะคะปั่นที่ไหนเอาปุกน้ำนี้ไปแล้วบอกชื่นใจหนีบจักรแล้วไปอีกข้างหนึ่งลูก และยังไม่หมดค่ะเรายังมีอีกหนึ่งอันนี่คือรางวัลที่แสนทรงเกียรติ เอาละค่ะตัวเล็กคะโบกมือให้คุณผู้ชมค่ะยินดีกับตำแหน่งนี้ด้วย ยิ้มให้กับแฟนคลับด้านซ้าย ยิ้มให้กับแฟนคลับด้านซ้าย ยิ้มให้กับแฟนคลับบนกำแพง ยิ้มให้นกบนต้นไม้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ขึ้นมาร่วมสนุกพี่เป๊กนะคะมาขอบคุณ เดี๋ยว ประทานโทษ นี่มอบเสื้อเลยเขาไม่ใช่มิสทิฟฟานี่โอ้โหดนตรียิ่งใหญ่มากแต่น้องก็น่ารักเหลือเกินทั้งสองท่านเลยนะคะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ ไปแล้ว พ่อของเด็กเหรอคะพี่เบสไม่ใช่นะคะ ทุกท่านคะ อย่างที่บอก เป๊กเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่โชคดีมากได้ไปออกรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านไปอยู่ช่วงที่ทุกคนไปรอดูหญิงลีแล้วเป๊กไปอยู่ตรงนั้นพอดีเป็นจุดที่ทำให้เกิดเป็กกี้ศรีธัญญาคนนี้ขึ้นมาเป๊กเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเป็นเด็กชาวบ้านเป็นเด็กบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งแต่มีโอกาส นะคะเนื่องด้วยเป๊กรักในการร้องเพลงและรักในการมอบรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับคนดูเป๊กยังไม่เคยมีเพลงฮิตเป็นของตัวเองมาก่อนเลยนะคะยังไม่มีแต่เป๊กโชคดีค่ะเป๊กได้ไปนะคะปีนี้ที่ผ่านมาเป๊กได้ไป งาน Big Mountain Music Festival ที่ใหญ่ที่สุดระดับภูมิภาคเอเชียเป๊กได้ไปขึ้นเวทีด้วย ไปขึ้นเวทีของพี่โจอีบอย วันนี้ความจริงเวลาเป๊กหมดละ แต่ว่าเป๊กอยากให้ทุกท่านได้ชมและได้สนุกไปด้วยกัน กับเมดเล่ชุดนี้นะคะเมดเล่ชุดนี้เป๊กนำเอาไปเล่นที่ Big Mountain แล้วก็สนุกมาก อยากให้ทุกท่านสนุกและครื้นเครงไปด้วยกัน ทุกท่านที่รักขาไหนชูนิ้วก้อยขึ้นมาค่ะ สัญญาได้ไหม ว่าทุกท่านจะสนุกไปกับหนู จะโยกไปด้วยกัน จะครื้นเครงไปด้วยกัน ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ นอนไหม นอน ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ด้านขวาพร้อมหรือยัง ด้านซ้ายพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว Lady and gentlemen, come on, come and join with me.